รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการภูมิสมดุลค่ะ รายการที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ให้หันมาดูแลสุขภาพ ด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล ซึ่งเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพในยุคปัจจุบันนะคะ เรื่องราวที่ปลาจะนำเสนอในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทย เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามชมนะคะ ว่าการปรับภูมิสมดุลจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตได้อย่างไรค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาไขปัญหาเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ ซึ่งขณะนี้ปลานั่งอยู่กับหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM นะคะ ซึ่งท่านเป็นประธานบริหารบริษัท Asian Phytoceutical จำกัดมหาชน หรือว่า แอปโกค่ะ ท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับปลาครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์นะคะ ถึงสาเหตุของการเกิดโรคข้อเข่าเสื่อมก่อนค่ะ อาจารย์ว่าเกิดจากอะไรอะคะ
ครับในกลุ่มผู้หญิง ถ้าอายุ 50 ขึ้นหรือหลังวัยทองเนี่ย อาการเสื่อมจะเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็อาการปวด จะมีมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
ก็จะเป็นในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะฮะก็โดยสาเหตุที่เขาก็ปรับเปลี่ยนฮอร์โมนนี่แหละนะครับแล้วการที่มันเสื่อมก็เพราะมันเกิดขึ้นจากการใช้งานมากเกินไปนะครับ บางคนอาจจะไม่ถึงวัยเลยก็เสื่อมได้แล้วเพราะเนื่องจากว่ามีอาการใช้งานมากกว่าปกติทีนี้พอเสื่อมแล้วถ้ามันเสื่อมเฉยๆมันก็ไม่มีปัญหา แต่มันเสื่อมแล้วมันเจ็บอะสาเหตุของความเสื่อมที่เราพูดถึงเสื่อมแล้วก็เจ็บก็เป็นเพราะว่าในระหว่างที่เข่าเนี่ยทุกข้อทุกข้อเนี่ยมันจะมีกระดูกอยู่2ชิ้น
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีกระดูกอ่อน
ค่ะ
ที่เป็นคล้ายๆกับฟองน้ำขัดไว้อยู่เวลาที่เราขยับข้อมันก็จะไม่เจ็บถ้ามีฟองน้ำรองอยู่ไอ้ฟองน้ำนั่นคือกระดูกอ่อนที่ฝรั่งเรียกว่า
ค่ะ
cartilage นะฮะหรือบางคนก็เรียกกระดูกผิวข้อนะครับ
ค่ะ
ไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นตัวดูดซับการกระแทกกระเทือนหรือการขัดกันของกระดูกสองข้อ ข้อเข่าก็เหมือนกันเราจะมีกระดูกอ่อนอยู่แล้วก็กระดูกอ่อนนี่ทำหน้าที่ของมันอย่างดีเลยในการทำการดูดซับการขัดกันของกระดูกสองข้อข้อบนและข้อล่างนะครับ
ค่ะ
เวลาเราเดินเวลาเราเหินเวลาเราวิ่งนะฮะที่มันไม่เจ็บมันไม่ขัดกันก็เพราะมีกระดูกอ่อนตรงเนี้ยหรือกระดูกผิวข้อตรงเนี้ยทำหน้าที่เป็นฟองน้ำไว้
ค่ะ
ทีนี้พอเราอายุเยอะขึ้นนะฮะหรือใช้งานมากเกินไปไอ้กระดูกผิวข้อมันก็เสื่อมเร็วๆขึ้น
ค่ะ
พอกระดูกผิวข้อเสื่อมปั๊บ มันกลายเป็นกระดูกสองข้อเนี่ยมันขัดกันจริงๆแล้ว ขัดกันก็เจ็บกันแน่นอนนะฮะ
อืม ค่ะ
พอเจ็บปุ๊บมันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบไอ้ตรงนี้ความทรมานมันมานะฮะ
อืม
ยิ่งเจ็บมากยิ่งปวดมากยิ่งเสื่อมมากๆมันก็ต้องหาทางวิธีการดูแลนะครับ
อืมค่ะ
เพราะที่เราพบก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยที่มีความเสื่อมของผิวข้อเนี่ยเขาแทบจะดำรงชีวิตอยู่แต่ละวันไม่ได้เลยนะฮะแต่ละวันนี่มีแต่ปัญหาแล้วก็เดินเหินก็ไม่ได้จะออกไปไหนทีก็ต้องนั่งรถเข็นพ่อแม่ทั้งไอ้
ค่ะ คือใช้ชีวิตประจำวันลำบากขึ้นใช่ไหมคะค่ะ
ลำบากมากนะฮะ ก็เป็นภาระให้กับลูกกับหลานนะครับ
อืม
ก็ทำให้เกิดความไม่มั่นใจในตัวเองไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นห่วงว่าลูกหลานจะลำบากต้องพาตัวเองออกไปข้างนอกอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งเรื่องเหล่านี้ เราไม่เคยคิดเลยว่ามันจึงเป็นปัญหาหนักนะครับแต่หลังจากที่เราได้ประสบพบกับคนที่มีปัญหาเหล่านี้เรารู้เลยว่า โอ้ถ้าเราได้ช่วยคนเหล่านี้ซึ่งเราได้ทำแล้วเนี่ย
ค่ะ
โอ้มันมีความสบายใจอย่างมากมายมหาศาลเพราะว่ามันเหมือนกับพลิกชีวิตของคนที่เขาทรมานมากจริงๆคนที่ไม่เคยทรมานอาจจะไม่เคยรู้นะครับแต่หวังว่าคงจะไม่ต้องรู้นะ
ค่ะ
<laughs> นะ
คงไม่มีใครอยากจะเกิดกับตัวอยู่แล้วนะคะทีนี้ในเรื่องของการปรับภูมิสมดุลล่ะคะอาจารย์มันมีความเกี่ยวข้องยังไงคะกับโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะอาจารย์
ใช่ใช่ครับ โอเค คือเรื่องของภูมิสมดุลก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าใจว่าภูมิสมดุลจริงๆเราใช้คำว่าภูมิสมดุลเนี่ยเป็นคำย่อที่เราย่อมาจากภูมิคุ้มกันสมดุลนะฮะในหลักการก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วเราจะไม่เป็นโรคอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น แพ้อากาศจนกระทั่งเป็นมะเร็งเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเรามีร่างกาย
ค่ะ
ที่มีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลสมดุลหรือว่าสมดุลเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรควบคุมด้วยอะไรก็ควบคุมด้วยเม็ดเลือดขาวในร่างกายของปลาของผมของท่านผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
จะมีเม็ดเลือดขาวอยู่ตั้งแต่ 20,000 ล้านถึง 55,000 ล้านเม็ด
อืม
มากน้อยก็แล้วแต่กับคนผู้ชายก็จะมีมากกว่าผู้หญิงหน่อย 95% อาจจะของผู้หญิงนะผู้หญิงจะมี
ค่ะ
95% ของผู้ชายก็ไม่ตกเป็นน้อยอกน้อยใจเพราะว่า ตัวเรามันน้ำหนักน้อยกว่านะฮะ
ค่ะ
ตัวใหญ่น้อยกว่าหรืออยากจะให้มีเยอะๆ
มีมากไปก็ไม่ดีใช่ไหมคะอาจารย์
เพ ราะว่าตัวมันจะต้องใหญ่ด้วยนะ
อ๋อ
<laughs> ก็เพราะในหลักการก็คือว่าใน
ค่ะ
20,000 ล้านถึง 55,000 ล้านเม็ดซึ่งเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะของเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเราเนี่ยคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาให้ดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลนะฮะ
อืม อืม
แล้วภูมิคุ้มกันในสมดุลเกิดขึ้นแล้วร่างกายก็จะไม่เป็นอะไร เราเป็นโรคก็เพราะว่ามีความไม่สมดุลของภูมิคุ้มกันนะครับทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าภูมิสมดุล
ค่ะ
มันปรับเปลี่ยนเป็นยังไงแล้วทำให้เกิดอาการต่างๆได้ยังไง เรารู้ว่าในร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวหลายชนิดนะ
ค่ะ
มีเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งเรียกว่าเม็ดเลือดขาว T helper cell เม็ดเลือดขาวตัวช่วยหรือเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันนี่แหละ เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนวิธีการสกัดสารการหลั่งสารออกมาเพื่อจะดูแล ร่างกายโดยการไปสั่งเม็ดเลือดขาวตัวอื่นหรืออวัยวะอื่นๆให้ทำหน้าที่ปรับให้ร่างกายที่มีภาวะภูมิคุ้มกันไม่สมดุลกลับสู่ภาวะสมดุลได้ แล้วตรงนี้แหละเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันนี่แหละคือเม็ดเลือดขาวที่เราต้องพยายามคุยกับเขาต้องพยายามทำงานกับเขาวิธีการทำงานกับเขาเราก็ใช้อาหารที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยเราก็มีการสกัดจากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งบกแล้วก็มาผสมกันให้เขาไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
อืม ค่ะ อืม
ภูมิคุ้มกันเหล่านี้สั่งให้เขาหลั่งสารบางตัวมากที่มากไปให้มันน้อยลงที่น้อยไปให้มันมากขึ้น ทีนี้กรณีของข้อเสื่อมนะฮะข้อเสื่อมเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่า
ค่ะ
ร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ย หลั่งสารภูมิคุ้มกันเยอะเกินไป
อืม เม็ดเลือดขาวหลั่งสารภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปอ๋อค่ะ
ใช่ใช่ หลั่งเยอะเกินไปพอหลั่งเยอะเกินไปเนี่ยแทนที่จะดีมันกลับไม่ดีนะภูมิคุ้มกันถ้ามันมีมันดีแต่ถ้ามากไปมันเริ่มทำร้ายตัวเราเอง
ค่ะ คือถ้าไม่สมดุลนี่คือไม่ดีแล้ว
ใช่
ค่ะ
มันก็เริ่มทำลายไอ้บริเวณที่เกิดการขัดกันทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้น
อืม
แล้วก็ทำลายกระดูกต่อไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือไอสารที่เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันมันหลั่งเยอะเกินไปเราต้องทำท่านที่ลดมันลงมาวิธีการที่เราทำเราก็ใช้สารที่สกัดได้จากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกซึ่งก็สารเป็นต่างก็เป็นองค์ประกอบของเป็นพืชที่ปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อมันปลอดภัยเช่นนี้แล้วเราก็สกัดมันแต่เฉพาะส่วนที่มันทำงานกับเม็ดเลือดขาว ผสมกันแล้วก็บรรจุเข้าไปในแคปซูลนะครับแล้วก็ทำการทดสอบว่ามันทำงานกับเม็ดเลือดขาวอย่างที่เราปรารถนาหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
ก็ให้รับประทานไปคนละ4แคปซูลต่อวันต่อเนื่องกัน15วัน แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะครับว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมีการหลั่งสารที่มันมากเกินไปอย่างไรนะฮะแล้ววิธีการที่เราจะวัดว่ามันมากไปน้อยไปเนี่ยเราก็วัดเปรียบเทียบกับ
ค่ะ
อาสาสมัครอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งใช้ยาหลอกใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งไม่มีอะไรเลยใช้แคปซูลแป้งนะ
อืมค่ะ
กินแล้ววัด2กลุ่มแล้วเราก็มาเปรียบเทียบกันว่าไอสารซึ่งทำให้เกิดปัญหาเนี่ยมีอยู่3ตัวนะคือ TNF alpha interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 ทั้ง3ตัวนี้คือสารซึ่ง เป็นสารสร้างภูมิคุ้มกันให้เราแต่กรณีมากเกินไปแล้วมันก็โจมตีเราเองตัวเราเองมันจะลดลงไปอย่างไรนะครับเราก็จะพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกันระหว่าง2กลุ่มแล้วกลุ่มที่รับประทานแคปซูลของเราเนี่ย
ค่ะ
มันจะลดตัวแรกลงไป เหลือ 7% แค่นั้นเอง TNF alpha จาก 100% เหลือ 7% ตัวที่2
ค่ะ เหลือ7% ค่ะ
interleukin 6 จาก 100% เหลือ 5% แล้วตัวที่3 interleukin 17 จาก 100% เหลือแค่ 50% ทั้ง 3 ตัวเนี่ยคือต้นเหตุของปัญหาของอาการเสื่อมอาการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกต่อไปเรื่อยๆเมื่อมันลดลงไปมากมายอย่างเนี้ยปลาคิดว่ามันจะดีขึ้นไหมล่ะ
อืม อาการปวดก็ต้องหายไปใช่ไหมอาจารย์
ใช่แล้ว
อ๋อ
ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
เลือดของทุกคนเหมือนกันหมดนะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าในการดูแลอาการต่างๆเนี่ยโดยใช้ ผลิตภัณฑ์ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ในตลาดยาเนี่ย บางทีมันอาจจะตอบรับไม่เหมือนกันเพราะบางคนทานรับประทานอาหารแตกต่างกันอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันการตอบรับอาจจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่เม็ดเลือดขาวของทุกคนเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้จากการดู ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของสารที่หลั่งออกจากเม็ดเลือดขาวอย่างไร เฉลี่ยแล้วออกมามันต้องใช้ได้กับทุกคนหมด ไม่ว่าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างไรก็ตาม
อืม มันเหมือนไปปรับที่ต้นเหตุจริงๆเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ครับ แล้วก็วิธีการที่เราไปปรับที่ต้นเหตุเราไปทำงานเป็นเลือดขาวนะ
ค่ะ
ธรรมชาติของเราแท้ๆนะแล้วเราก็ใช้อาหารนะซึ่งปลอดภัยได้ผลข้างเคียงอยู่แล้วนะใช้ไปแล้วเป็นเหตุทำให้เม็ดเลือดขาวมันกลับสู่ภาพปกติอันตรายไหม ไม่มีทางที่เป็นอันตรายเลย
อืมไม่มีทางค่ะ
ผลข้างเคียงมีไหมไม่มีเลยนะเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เราอะไรมังคุด
อืม ฝรั่ง
งาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกมันปลอดภัย
ถั่วเหลือง ธรรมชาติหมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ธรรมชาติหมด 100% แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเราบอกว่าเรานำมาจากสารที่เป็นธรรมชาติกินแล้วแต่เมื่อมาผสมกันในสัดส่วนที่เราทำเนี่ยแล้วมันยังเป็นอันตรายได้ไหมอ้าวคนก็จะถามละ
ค่ะ อืม
เราก็ทดสอบอีกนะครับทดสอบต่อไปในกลุ่มระยะยาวเลยนะครับ4
ค่ะ
คน 5 คน 10 คน 10 กว่าคน ระยะยาวบางทีก็เป็นเดือนเป็นปีก็ปรากฏว่าไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความมั่นใจว่า
ค่ะ อืม
สิ่งที่เราทำขึ้นมาจากอาหารเนี่ยถึงแม้ว่ามันผสมกันเพื่อจะเสริมประสิทธิภาพกันมากมายเนี่ยนะมันก็ไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆมีการดูต่อไปว่าเอาถ้ามันไม่มีอาการผิดปกติร่างกายแล้วเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปเป็นร่างไปไหมหรือเม็ดเลือดแดงจะเปลี่ยนรูปเป็นร่างไปไหม
ค่ะ
อย่างเช่นเคยกลมๆมันเคยบิดเบี้ยวไปไหม
อืม
เราก็ดูไอ้สันฐานของเม็ดเลือดเหล่านี้นะก็พบว่าไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับ 99.99% ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงแน่นอน
ไร้ผลข้างเคียง อ๋อ
ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า บางคนที่เป็นหนักๆอาจจะต้องไปผ่าเข่าแล้ว
อืม
เอ๊ะทำไมใช้ไปใช้ไปเขาไม่ต้องผ่าเข่าอีกละ
อืม
เป็นไปได้ยังไงหรือ
ค่ะ
แล้วเมื่อเดิมทีมันกระดูกหมอนสองชิ้นมันขัดกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้มันหายอักเสบแล้วมันไม่ขัดกันอีกหรือนะฮะมันก็ต้องขัดกันอีกถูกไหม
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่เราพบก็พบว่าสารที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยคือสารจากสกัดจากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งจากบัวบกเนี่ย ต่างก็มีคุณสมบัติในการสร้าง กระดูกอ่อน
อืมเสริมสร้าง
หรือกระดูกผิวข้อนะครับ
อ๋อค่ะ
ให้เกิดเป็นฟองน้ำขึ้นมาอีกทีไอ้ที่สึกไปเนี่ยกลับเข้ามาอีกนะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งข้อมูลตรงนี้เราไม่ก็มีงานวิจัยแล้วก็มีข้อเอกสารอ้างอิงว่ามันเกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นเมื่อฟองน้ำเกิดขึ้นมาดูดซับอาการขัดกันอีกทีหนึ่ง
อืมค่ะ ค่ะ
อาการปวดก็จะไม่เป็นอีกแล้วนะครับ
อืม
แล้วคนที่เคยต้องไปผ่าเข่านะซึ่งเสียค่าใช้จ่าย เยอะมากนะฮะ
สูงมากค่ะ
เขาก็พบว่าเขาก็สามารถที่อยู่มีชีวิตอยู่ได้เท่าที่เราเห็นอยู่ 5-6 ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่เห็นไปผ่าเข่าเลยนะฮะก็นี่คือสิ่งที่เรามั่นใจว่านี่จะเป็นวิธีการที่เราช่วยผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากหรือมีปัญหาคุณภาพชีวิตด้อยลงไปจากข้อเข่าเสื่อมได้อย่างปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงที่สุดแล้วผมก็คิดว่าไอ้สูตรที่นักวิทยาศาสตร์ทำนี่นะครับ
ค่ะ
อยากจะมอบให้เป็นมรดกของสังคมไทย ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยและถ้าโอกาสดีๆเราก็อาจจะมีโอกาสสร้างเศรษฐกิจกับประเทศชาติโดยการส่งไปจำหน่ายในต่างประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะอาจารย์ในการปรับภูมิสมดุลนะคะให้ดูแลผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะคะอาจารย์เดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาชมช่วงหน้ากันเลยค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องโรคมะเร็งนะคะในปัจจุบันเป็นโรคที่จะเรียกว่าน่ากลัวก็ค่อนข้างน่ากลัวนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นกันเยอะมากๆนะคะทั้งในประเทศไทยเองแล้วก็ทั่วโลกนะคะซึ่งก็ยังมีวิธีการรักษาต่างๆนะคะแต่ว่านี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะกับการปรับภูมิสมดุลนะคะซึ่งตอนนี้ปลายอยู่กับท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะซึ่งท่านเป็นหัวหน้านักวิจัย Operation BIM นะคะแล้วก็เป็นประธานบริหารบริษัท Asian Phytoceutical จำกัดมหาชนหรือว่า APCO ด้วยนะคะขอเรียนถามอาจารย์ถึงโรคมะเร็งค่ะอาจารย์มันมีสาเหตุมาจาก อะไรคะอาจารย์
ครับง่ายๆเลยครับ ก็สาเหตุจากการที่ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกัน น้อยเกินไป
ค่ะ
เราก็ไม่สามารถต่อสู้กับมะเร็งได้เซลล์มะเร็งเนี่ยก็เดิมทีก็เป็นเซลล์ปกติในร่างกายแหละนะฮะทุกคนมีเซลล์ปกติในร่างกายแล้วก็มีโอกาสเป็นมะเร็งเท่ากันหมด
ค่ะ
แล้ววันดีคืนดี มันก็ถูกกระตุ้น ก็จากเซลล์ปกติมันก็กลายเป็นเซลล์มะเร็งแล้วมันก็โตเร็วโตเร็วก็เบียดเบียนไปเซลล์อื่นๆแล้วในที่สุดก็ทำให้เกิดการเจ็บปวดและนั้นก็เสียชีวิต เป็นเรื่องที่คณะนักวิจัยของเราเนี่ย ตระหนักอยู่ตลอดเวลาแล้วก็หวังอยู่ตลอดเวลาว่าสักวันหนึ่ง เราจะมีวิธีการจัดการกับเซลล์มะเร็งที่ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงที่สุด ซึ่งก็จะเป็นมรดกของคนไทยเลย แล้วก็ช่วยคนไทยเยอะมาก ปัจจุบันคนไทยตายด้วยมะเร็ง ชั่วโมงหนึ่ง8 คน
อืม
8 คน
ชั่วโมงละ 8 คนเหรอคะ
ที่เราคุยกันมาเนี่ย
ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงแล้วตายไปแล้ว4
ค่ะ
คน
โห
น่ากลัวไหม
น่ากลัวมาก
นะ
วันหนึ่งก็ เป็นร้อยอะคะอาจารย์
ใช่เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เร่งด่วนมันหยุดอยู่ไม่ได้เมื่อเรารู้ว่ามะเร็งเกิดขึ้นจากการที่มีภูมิคุ้มกันน้อยเกินไป
ค่ะ
แล้วทำไมล่ะ เราจะ ไม่ไปเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้ไปสามารถสู้กับมะเร็งได้
อืม
ปัจจุบันนี้เราทำสำเร็จแล้ว
ค่ะ
ทำสำเร็จตั้งแต่ปี 2008 นะครับก็เพียงแต่ขอวิงวอนว่าสิ่งที่ผมพูดตรงนี้แม้ว่าผมรู้ว่าเสี่ยงต่อการถูกโจมตี แต่ผมคิดว่า จำเป็นอย่างยิ่งต้องประกาศให้คนเขารู้จะได้รับประโยชน์จากการที่การวิจัยของเราแล้วก็ถ้าหากว่ามีการเผยแพร่ต่อไปแล้วก็ช่วยคนเยอะนะครับ แล้วนอกจากว่าช่วยลดยา ที่เราต้องสั่งเข้าจากต่างประเทศเพื่อมาช่วยคนไทย
ค่ะ
โอกาสของการทำให้เศรษฐกิจของบ้านเราดีขึ้นขอให้มันออกมาเป็นผลผลิต ที่ทำให้ คนไทยภาคภูมิใจ ให้เป็นมรดกของชาติไทยต่อไปนะครับ
กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ว่ามีความเกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งยังไงคะ
ครับ อย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้มะเร็งเกิดขึ้นจากว่าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันน้อยเกินไป
ค่ะ
เมื่อมีภูมิคุ้มกันน้อยมันก็เป็นมะเร็งง่าย ทีนี้ แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงเมื่อเรารู้เช่นนี้แล้ว มะเร็งมันเกิดขึ้นในร่างกายแล้วล่ะเราจะทำอะไรกับมันปรับภูมิสมดุล
ค่ะ
แล้วก็ให้ร่างกายจัดการกับมันเอง สิ่งที่เราทำก็คือสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบกแล้วก็ผสมกันลักษณะเสริมประสิทธิภาพ
ค่ะ
เสริมประสิทธิภาพหมายความว่าอย่างนี้1บวก1ไม่ใช่2 1บวก1ให้มันเป็น4ให้ 15ได้ไหม
อ๋อทวีคูณขึ้นไปอะคะ
ให้มันทวีคูณวิธีการอย่างเนี้ยเป็นวิธีการเสริมฤทธิ์กันเสริมประสิทธิภาพกันซึ่งเป็นวิธีการของการพัฒนาผลิตภัณฑ์วิทยาศาสตร์เมื่อปรับรวมกันแล้ว สารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบกแล้วก็สามารถไปกระตุ้น เม็ดเลือดขาวนะฮะ ภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันก็จะหลั่งสารภูมิคุ้มกัน สารภูมิคุ้มกันที่หลั่งเม็ดเลือดขาวหลั่งก็จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันไม่ได้ทำหน้าที่จัดการกับอะไรเลย
ค่ะ
เป็นเพียงตัวไปกระตุ้น
ค่ะ
แต่เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตที่อยู่ร่างกายของเราเนี่ยแหละเป็นตัวที่มันถูกติดเทอร์โบ
อืม
แล้วก็ไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง
อืม
นะครับ เม็ดเลือดขาวที่เราทำให้มันมีถูกกระตุ้นขึ้นมาก็เม็ดเลือดขาว TH1 TH9 TH17 นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาคือ interleukin 18 ทีนี้เรามาดูว่า
อืม
วิธีการที่เราทำอย่างนี้ทำยังไงนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเรามาดูแคปซูลที่เราคิดค้นขึ้นมา แล้วก็ทดสอบกับอาสาสมัคร
ค่ะ
15 วัน ใช้รับประทานวันละ 4 แคปซูล เราก็จะพบว่า เม็ดเลือดขาว TH1 นะที่เราพูดว่าเป็นเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ย มันถูกกระตุ้นขึ้นมา 2 เท่านะฮะ สีเขียวคือ เลือดที่เราวัดจาก อาสาสมัครที่ใช้แคปซูลของเรา
ค่ะ
สีเหลืองคือผู้ที่ใช้แคปซูลแป้งเป็นตัวเปรียบเทียบนะครับจะเห็นว่า TH1 ในมวลปฏิกิริยาแรกเนี่ยมันเพิ่มขึ้น 2 เท่านะ
อืมค่ะ
แล้วตัวที่เพิ่มขึ้นจากเม็ดเลือดขาว TH1 หลั่งออกมาคือ interferon gamma ไอตัวกลุ่มสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
คือจริงๆ interferon gamma เนี่ยปัจจุบันเป็น ยา ซึ่งเขาขายกันเพื่อรักษาอาการติดเชื้อรวมทั้งมะเร็งด้วย
อืม
แต่เราเพิ่มขึ้นมาในเม็ดเลือดขาว
อืมค่ะ
นะฮะ 2 เท่าในเวลา 15 วัน โดยการใช้ 4 แคปซูลต่อวันนะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่ 2 ลูกศรกลุ่มที่2ไอจุดที่ชุดที่3อะแต่ว่าเป็นลูกศรที่2นะฮะ
ค่ะ
จะมีการเพิ่มขึ้นของ TH9 นะ interleukin 9 เพิ่มขึ้น 2 เท่านะครับ แล้วกลุ่มที่ 3 ครับ เพิ่มขึ้นของ TH17
อืม
จะเห็นว่า สูงปรี๊ดขึ้นไปเลยนะครับ
อืมสูงมากเลยค่ะ
มีการกระตุ้นเม็ดเลือดขาว TH17 เพิ่มขึ้น 500%
อืม
จริงๆพูดเราพูดเว่อร์ๆแล้วพูด 500% นะ จริงๆก็คือเพิ่มขึ้น
<chuckles> 5 เท่าค่ะ
5 เท่านะครับ ต่างก็จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
อืม
ให้มีความสามารถติดเทอร์โบ จัดการกับเซลล์มะเร็ง
เซลล์มะเร็งค่ะ
อีกต่อหนึ่งขณะนี้เรากำลังเอาธรรมชาติ สารสกัดจากธรรมชาติ ไปกระตุ้นธรรมชาตินั้นนะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อไปจัดการกับสิ่งที่ผิดธรรมชาติ
อืม
ให้กลับสู่ธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งต่อมา เราจะมีอีกตัวหนึ่ง น้ำมังคุดมาอีกแล้ว
น้ำมังคุดค่ะ
น้ำมังคุดแอปโกเอเซนซึ่งเราแอปโกเอเซนเราก็พูดถึงแอปโกเอเซนแอปโกนี่ก็ชื่อบริษัท
ค่ะ
เป็นงานวิจัยของเราเนี่ยแอปโกเอเซน300 ml ต่อวัน 1 แก้วเต็มๆเนี่ยดื่ม
ค่ะ
15 วัน เราก็จะมีการ เพิ่มขึ้น ของ TH9 นะซึ่งวัดจาก interleukin 9 แล้วก็มีการเพิ่มขึ้นของ interleukin 18 นะครับ ทั้งสองตัวเมื่อมันเพิ่มมากขึ้น งานวิจัยของนักภูมิคุ้มกันวิทยาเขาบอกว่า ทั้งสองตัวจะเพิ่ม ภูมิต้านทานต่อเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกและมะเร็ง
อืม
นั่นก็คือมันไปกระตุก ไปเพิ่มเทอร์โบ ให้กับเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ
เห็นไหมฮะ เพิ่มขึ้นมา 50% และ
อืม
50% โอเค นี่คือสิ่งที่เรา ได้จากการดื่มน้ำมังคุดที่เราผลิต 300 ml ต่อวัน
ค่ะ
หากว่าเรานำทั้งแคปซูลและทั้งน้ำ มาร่วมด้วยช่วยกัน เพียงแต่แยกเวลาให้มันชัดเจนนะ
ค่ะ
แยกเวลาดื่มให้มันชัดเจนเพื่อมันไม่ได้ไปสวนทางกัน ให้มันไปเสริมกัน ด้วยแยกกำหนดเวลาให้มันไปสวนกันได้ เพิ่มได้จริงๆ เราก็จะได้ประสิทธิภาพในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย โดยเฉพาะยิ่งเซลล์มะเร็งได้ อย่างยอดเยี่ยมที่สุด
อืม
แล้วปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงที่สุด ผมเองทำวิจัยเรื่องมังคุดเกือบ 40 ปีที่แล้ว
อืม
ชีวิตเกินครึ่งหนึ่งของผม
ค่ะ
ได้ทุ่มเทกับการทำวิจัยเรื่องมังคุด ปัจจุบันนี้ Queen of the Fruit ราชินีของผลไม้นะ ลูกนี้กำลังออกฤทธิ์ออกเดชแล้วก็จะสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยค่อนข้างเยอะจากนี้ไปนะครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นะคะที่อาจารย์ได้บอกเป็นเรื่องของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะกับการดูแลผู้ที่มีปัญหาเรื่องของโรคมะเร็งนะคะซึ่งก็จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะอย่างที่อาจารย์บอกนะคะหากท่านผู้ชมนะคะที่ชมอยู่มีข้อสงสัยนะคะหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้นะคะที่หมายเลขสายด่วน 1154 นะคะหรือว่าโทร 026464800 นะคะหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้ค่ะ www.bim100.com นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ ค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ